สอนกันบ้านเราหน่อยดิข้อนี้เราไม่เข้าใจว่ะ
เอาเดี๋ยวเราสอนให้
เนี่ย
ตรงนี้นะครับต้องตอบตรงนี้นะครับ เฮ้ยเต้ดูบุหรี่ป่ะเพื่อน ไม่ดีครับผมไม่ดูหรอกครับ
เฮ้ยมีหนังใหม่เอาเปล่า
ผมไม่ดูหรอกครับ
นั่นจริงมะเนี่ย
ครับ
เออ เฮ้ย ชื่อกูอยู่ไหนวะ
เฮ้ย ได้เกรดสี่หมดเลยเรา
เฮ้ย
ดูดิ
ไม่ให้กำลังใจซะล่ะ แดงแดง
หน้าสีแดงสีแดง
นี่สีเงิน
อุ้ยทำไมไข่มันสั่นล่ะ
ไข่สั่นรัวๆเนี่ยไปเที่ยวไหนกันดีล่ะ
ไปมันนี่ไม่เอาไปมันนี่
อะไรกรุงเทพมีอะไรเที่ยวมาสีลมเนี่ย
สีลม
ผู้ชายเยอะดี
ผู้ชายเยอะหมด
หล่อรวยเนาะ
รวย
อะไรกันไปใช่ไหม
ใช่
อยู่
แล้วไปมันสองสามคนไปดูดไอต่อ
ดูดไอแล้วมันจะตัวขาวหรอ
ไม่รู้นะ
ก็ต้องลองใช่ไหมต้องลอง
ไม่ลอง
ไม่ได้อยู่ถ้าไม่มีเงินนะฉันต้องเงินไปไหนไปเที่ยวพวกแกล่ะ
ขโมยแม่จ๋าแบบฉันนี่แบบฉัน
ก็ขโมยมาแล้วนะ ไหนเดี๋ยว
ไหนกันติดหรือเปล่า
ฉันก็ติดสูตรเหมือนกันคุณแม่ต้องว่าแน่เลยเนี่ย เฮ้ยแกได้ยังได้ยังเร็วดีไวๆเดี๋ยวคนมาเร็ว
นี่ไง
ได้ยังได้ยัง
เดี๋ยวพี่
ไปเร็วเดี๋ยวคนมาเห็น
ไปเจอ
ไปเร็ว
สามคนเนี่ยนะ
ใช่แล้ว
ตาย หนึ่งหรอ
ไม่ใช่แล้วล่ะ
แต่ก็ไม่ใช่
อะไรเนี่ยเจม
ขโมยเขามาเหรอ
ซื้อมาค่ะ
อันนี้ใช่เปล่าใช่ของเราเปล่า
บนฟ้านั้นไม่ไกลเกินเอื้อมถึง โปรดรับรู้ว่ายังมีพี่อีกคน